สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft นะครับก็อยู่กับ Minecraft สอนสร้างบ้านกันอีกแล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาสอนสร้างบ้านโมเดิร์นชั้นเดียวหลังนี้เลยนะครับนะก็จะเป็นบ้านโมเดิร์นชั้นเดียวหลังเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับ แม่มีสระว่ายน้ำให้ด้วยนะเป็นสระว่ายน้ำเล็กๆนะครับผมนะอ่ะ เราก็ไปเริ่มสร้างกันเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็วางบล็อกสีขาวไปก่อนนะครับความยาวสิบสามบล็อกนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองแล้วก็สิบสามนะอ่าจากนั้นตรงนี้เราก็ต่อออกมาอีก หกบล็อกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่าแล้วก็ต่อขึ้นมาอีกหกบล็อกตรงนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า ตรงนี้เราก็ต่อออกมาอีกหก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มันก็จะเท่ากันอย่างนี้นะ แล้วก็ด้านนี้ก็ต่อขึ้นมาอีกหกนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตรงนี้ก็ ตวางไปอีกหก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่าแล้วก็ตรงนี้ก็ต่อขึ้นมาอีกหก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่าเราก็จะได้ลักษณะ ประมาณนี้แล้วเนาะต่อมาตรงนี้นะครับเราก็วางขึ้นมาเลยนะอ่าวางขึ้นมาอีกหกบล็อกนะครับอ่าวางไปเลยนะ อ่าเดี๋ยว หน้าต่างอะไรเดี๋ยวเราค่อยมาทุบทีหลังก็ได้นะครับเอออย่างนี้มันง่ายดีนะ อ่ะเราก็วางไปเลย ปึ๊บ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  โอเคจากนั้นตรงนี้นะครับเราก็วางเข้าไปอีกเจ็ดบล็อกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแล้วก็ตรงนี้นะครับเราก็วางบล็อกสีดำขึ้นมาอีก เออ เจ็ดบล็อกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่าแปดบล็อกนะเออปะโถลืมอีกแล้วนะครับขอโทษด้วย อ่าแล้วตรงนี้ก็ วางให้มันตรงกันนะ อ่าวางขึ้นมาแปดบล็อกนะครับ ปึ๊บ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 อ่าอย่างนี้นะ แล้วก็ปิดด้านบน อ่าวางไปอย่างนี้เลยนะครับปึ๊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 บ เดี๋ยวนะ อ่าอ่าอย่าวางผิดสิปะโถเอ้ย กูเนี่ย เออ อ่าแล้วก็ตรงนี้ก็ วางไปเลยปึ๊บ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 อ่าโอเค แล้วก็ด้านบนตรงนี้ก็ วางไปเลยนะครับปึ๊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 บ ปึ๊บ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 อ่าแล้วก็ด้านในนะเราก็วางไปเลยก็ได้นะครับอ่าวางวางไปเลยนะ เออมันจะได้เป็นสีขาวเหมือนกันหมดเลยนะครับ อ่าแล้วทำไมกูไม่วางก่อนวะเออทำไมผมไม่วางก่อนเนี่ยมาโธ่ ปึ๊บจากนั้นตรงนี้นะครับเราก็นับออกมาอีกสี่บล็อกนะหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็วางไปปึ๊บ ความยาวสิบสามบล็อกเหมือนกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามอ่าให้มันเท่ากับตัวนี้เลยนะแล้วเราก็วางสูงขึ้นมาอีกสี่บล็อกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็วางยาวมาอีก เท่าไหร่วะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่าหกบล็อกนะครับ ให้มันมาถึงตรงนี้นะ แล้วส่วนตรงนี้เราก็วางไปเลยนะอ่าเราก็วางตามแนวไปเลยนะครับเออไม่มีอะไรยุ่งยากนะมาดู ง่ายจะตาย แม่ ใครๆก็ทำได้นะครับ อ่ะวางไปเลยปึ๊บปึ๊บ โอเค แล้วก็วางต่อออกมาอีกหกบล็อกนะ ปึ๊บอ่าให้มันมาถึงตรงนี้นะครับจากนั้นตรงนี้นะครับเราก็วางตรงนี้มาเลยนะอ่าวางปิดมาตรงนี้ปึ๊บแล้วก็ปิดด้านบนไปเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคแล้วส่วนด้านในตรงนี้นะครับเราก็วางปิดไปเลยนะเอาบล็อกไม้สนแปรรูปนะครับก็วางปิดไปเลยนะครับปึ๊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 บ ปึ๊บ ปึ๊บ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 อ่าโอเคแล้วก็ตรงนี้ก็ ปิดไปเหมือนกันนะปึ๊บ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  วางปิดไปเลยนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วส่วนด้านในตรงนี้นะครับเราก็วางไปเลยนะครับวางออกมาตรงนี้ ปึ๊บอ่าตรงนี้เราจะเว้นไว้ใส่ประตูนะครับแล้วก็เผื่อไว้ปูพื้นด้วยนะครับ สามบล็อกนะ แล้วตรงนี้เราก็ปิดไปเลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปิดมาถึงด้านบนตรงนี้ด้วยนะ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่าโอเคแล้วเราก็มาปูพื้นนะครับเราก็เอาบล็อกอันนี้เลยครับ บล็อกไม้สนแปรรูปนะปูพื้นไปเลยปึ๊บปึ๊บโอเคอันนี้ผมก็ได้ปูพื้นไปแล้วนะจากนั้นตรงนี้เราก็ วางด้านล่างสองบล็อกด้านบนอีกสองบล็อกนะครับ ส่วนด้านหน้าทางเข้าตรงนี้เราก็วาง ด้านบนไป หนึ่ง สองเดี๋ยวนะเอาวางตรงนี้ตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกบล็อกนะครับ โอเคเหลือเอาไว้ใส่ประตูแค่นี้นะครับจากนั้นนะครับเราก็มาเริ่มทุบช่องใส่หน้าต่างของบ้านเรากันเลยนะครับเราก็นับมาสามบล็อกนะแล้วก็ทุบตรงนี้ไปนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าอย่างนี้นะ ตรงนี้เราก็เว้นไปสามบล็อกนะ แล้วก็ทุบไปปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอ่าอย่างนี้นะครับจากนั้นด้านบนตรงนี้นะเราก็นับมาสองบล็อกตรงกลางนะครับหนึ่ง สองแล้วก็ทุบไปสองบล็อกนะครับ ปึ๊บปึ๊บอ่าอย่างนี้นะ ทุบให้มันทะลุลงไปเลยจากนั้นตรงนี้เราก็เว้นมาสามบล็อกนะครับแล้วก็ทุบไปสองบล็อกตรงนี้ อ่า โอเคแล้วก็ด้านในตรงนี้ด้วยนะครับ ทุบไปปึ๊บปึ๊บตรงนี้ก็ทุบไปสองบล็อกนะ อ่าปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวนะ ปึ๊บตรงนี้ก็ทุบไปปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอ่าอย่างนี้นะครับแล้วก็ด้านบนตรงนี้ด้วยนะเราก็เว้นไปสองบล็อกแล้วก็ทุบไป สอง สองบล็อกสามบล็อกอย่างนี้นะครับอ่าน่าจะสามบล็อกนะ โอเค แม่มีต้องแบบหันไปดูตัวอย่างนะครับเดี๋ยวใช่ไหมวะ อ่ะโอเคใช่ อ่าใช่ใช่อยู่ อ่าเดี๋ยวตรงนี้ไม่ใช่ปึ๊บ ปึ๊บอ่าโอเคแล้วก็ตรงนี้ก็ เป็นช่องใส่กระจกตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ประตูออกมาตรงนี้ปึ๊บปึ๊บอ่าแล้วก็หน้าต่าง หน้าต่างห้องน้ำด้วยนะครับ อ่าอย่างนี้นะ อ่าจากนั้นนะครับตรงตรงนี้นะตรงประตูทางเข้าตรงนี้เราก็ทุบออกแล้วก็ใส่เป็นบันไดบล็อกคอร์สเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ประตูเข้าไปนะ อ่าตรงนี้ด้วยนะครับ ประตูออกมาตรงนี้ อ่าแล้วก็ใส่ประตูเข้าไปนะครับแล้วก็ใส่ประตูห้องน้ำปุ๊บจากนั้นนะครับเราก็มาใส่กระจกนะครับอ่าเอากระจกบล็อกมาใส่เข้าไปให้เรียบร้อย แล้วก็ด้านบนตรงนี้ด้วยปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 อ่าตรงนี้ด้วยนะครับ กระจกด้านบน อ่ะตรงนี้ด้วย ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ตรงนี้เป็นกระจกห้องน้ำนะเราก็เอากระจกแบบขาวมาใส่ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้ด้วยนะครับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวนะ ปึ๊บอ่า ด้านหลังด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้กระจกห้องน้ำเนาะ ปึ๊บแล้วก็ด้านบนบ้านนะครับบนหลังคาบ้านนะอ่า วางไปสองชั้นเลยนะวางกระจกไปสองชั้นเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเราก็ทุบบล็อกหญ้าออกไปให้หมดเลยนะอ่าเพื่อที่จะทำสระน้ำของเรานะครับ ทุบออกไปเลยปึ๊บ ปึ๊บอ่าแล้วก็เอาบล็อก สีขาวนะครับวางไปรอบๆก่อนปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวนะ ปึ๊บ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  ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าแล้วตรงนี้เราก็วางออกมาอีก สามบล็อกนะครับปึ๊บปึ๊บอ่ะเราก็เหลือพื้นที่ไว้ใส่น้ำแค่นี้นะครับแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นะเราก็ทุบบล็อกหญ้าออกอ่าทุบมาถึงตรงนี้นะปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอ่าแล้วก็วางบล็อกหินเข้าไปนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่า แล้วก็ตรงนี้นะครับเราก็เอาบันไดบล็อกคอร์สนะครับมาวางแล้วก็เอา slab บล็อกคอร์สมาวาง อย่างนี้นะเป็นแบบเก้าอี้เอาไว้นอนพักนั่งพักนะครับเวลาเล่นน้ำเหนื่อยๆนะอ่า แล้วก็ตรงนี้เราก็ทุบพื้นพื้นพื้นดินออกนะ แล้วก็ใส่เป็นบล็อกสีฟ้า แล้วก็ใส่น้ำนะครับ ปึ๊บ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 อ่าโอเคจากนั้นนะครับอย่างสุดท้ายนะเราก็เอาใบไม้นะครับมาใส่รอบๆบ้านนะ อ่าเพิ่มความเป็นธรรมชาติให้กับตัวบ้านของเราอีกแล้วเดี๋ยว แล้วรู้สึกว่ากูจะวางผิดอะไรขนาดนี้นะ แม่บัดเถอะเอ้ย อ่าวางไปรอบๆบ้านเลยนะ ปึ๊บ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  ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อ่าโอเค แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บสิอ่า อ่าโอเคก็เรียบร้อยแล้วครับกับบ้านโมเดิร์นชั้นเดียวหลังนี้ของเรานะครับนะก็มีสระว่ายน้ำให้ด้วยนะครับสระว่ายน้ำ เล็กๆน้อยๆนะอ่ะก็เสร็จละก็จะชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ เล็กๆน้อยๆกับผมด้วยนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้ว